สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟ
ใส่แอลเคยใส่ ดู
ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย
มันยืดเนาะ
หลังจากเฮาว่างจากการดำไฮ่ดำนาเฮาก็มาขายเสื้อผ้า <laughs> ประมาณนี้เลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ถูกทุกคน
ประมาณสบายดีทองอิน
ไปยินไหมล่ะสบายดี
เพิ่นมาอุดหนุนสาวลาวได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ว่างๆได้พูดนู้นสำหรับเจ้าเล่าจังหน่อย
แม่น เพราะว่า เฮา หยุดย้อนว่าฝนยังบ่ตกเนาะพี่น้องแต่เบิ่งภาพบรรยากาศก็ฝนก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ดีไปละต้องถูกอยู่
ครึ้มอุ้มครึ้มอยู่หาก็ครึ้มมื้อนี้แหละ
มันยืดเนาะ
คืนนี้ก็ลิ้น
จับจับจับหัว
ลิ้นหลายชั่วโมงเติบแต่ว่า น้ำมันก็กลืนกินเบิดแหละ
เอ๊ะ
ดินมันก็กลืนกินน้ำหมดแล้วเนาะ
แหละนั่งสิบพ่อ
เอาอยู่ทางเจ้ากัน พอได้ซุ่มได้ซิมอยู่อะ
กล้าฮะกำลังเริ่มคืน
กะหาก็คืนเขาจะตาย
ตายเบิดขักตายแหน่ตายยืดตายรอ
ไปย่ายอินกับหูจักคว่ำเนาะกล้าสิตายแล้วก็มาอันนั้น
ก็ได้เหี่ยว
<laughs> มาหยอดใส่ คันคันว่าสิบ่หยอดเลยก็ย่านบ่ได้กินข้าวแหม
จนว่าจะไปเห็นหน้าแบบปีนี้พี่น้องเอ้ยความแห่มันแรงแน่แหละ
อืม มันคันมันยืดน่ะใส่ อันนั้นแน่
งามไม่ได้ตัวนี้จะงาม
งามอยู่ มันนะ
เอาเลย
ก็แต่ง แต่งขาหน่อยหนึง
เอาตัวเอาตัวละร้อยหนึ่งค่ะตัวหนึ่ง
มาสิเอาส่งตัวหนึ่งกับเสือ
ใส่เสือลายสก๊อตเดสอ่า
อันเด่นนะทางหลังเจ้านะ
มาขอนี้
แม่น
นี่เสือธรรมดาจะบ่ได้ว่าเขาเหลือจะบ่งความงาม
ในสายมีแต่ไม้แขวน
โอ้อยู่กระเป๋าตัวน่ะ
แม่น เอาเอาไล่สกอตก่อนก็ได้
เนาะมันจะขี้หางตอมได้ไหมเด้อ
อ่า ขนาดพี่น้องเลย ฮ้อนแดด ปลานินคำพี่น้องเลยว้าพี่
แม่ของเขาแล้วบอก
แม่ใหญ่เป็นตากล้องเบิ่งเด้อให้เห็นหัวเห็นหาง
น้อยบ่ได้มีหาง
โอ้ยแม่ใหญ่
บ่ได้มีหางเลยเด้อ
โอ้ยแม่ใหญ่เป็นตากล้องเด้อพี่น้องอันเนี้ยอย่าติ้งดูละแม่ใหญ่เอ้ย ไล่ตาน้ำเด้
ปวด ปวด ปวดขากูก็เลย
โอ้ยแม่ใหญ่อันนั้นแล้วแต่สิเป็นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งมาเด้อเอาบ่มักบ่เอา
เออก็ให้
โอ้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ธรรมดาได้ละ งามนี่นุ่งหัวได้แค่แบบไปตกหันเอามาขาตัวนี้
อืม
ตลาดจะต้นสขามาขายให้ข่อย เราต้องเสียได้นี่เนาะคันเอานี่เนาะ งามไปละ
ปกติก็โตสิบเก้าพันหากเอาบ่ได้ขึ้นตามเงินตามคำดอกพี่น้องเอ้ยกันเอาซองโตเฮาก็ให้โลด สามสิบพัน
หมดร้อยจำเนาะ
อืม บ่ฮอดร้อยซ้ำ
เรากันร้อยเจ้าอ๋อ
อยากอยากต่อขึ้นก็ได้เนี่ย
ต่อขึ้นต้องต่อลง
ต่อขึ้นแม่ค้าบ่ได้ว่าหยังเนี่ย
เห็นว่ามันบ่พอร้อยก็เอาหอดร้อยเก้า
จังไรง่ายก็ <laughs> ลาไอ้หมาล่าอยู่ได้ล่ะ งามเด้เสือกันยาวตัวนี้นะ พอจะขาดได้ไอ้เอามาหนุ่งขาดได้เอามาแม่เสือขอตัวเจ้าหนุ่งไปหนุ่งนะพ่อ ยังบ่ลืมเด้
โอ้ย ก็อยู่หน้าพุ่นแล้วออกไปเอารถเด้อ
อยากได้ตัวเก่านะนะเนี่ยนี่
ออกไปเอารถเด้อข่อยนุ่งดำหน้าผู้ได้ข่อย
เอ๊ะ อยากได้ตัวเก่านะ
ตอนไม่ใช่มูมี
ตัวเก่าเก่า ลายเก่านะ
ไปกาแบบไหนวะ
แบบใด
เอากระถ่ายรูปให้มือนั่นดิ
เออ
มันยังบ่
กับบ่มีนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้
เขาเจ้าก็เอามั้ง
บ่คนถ่ายรูปไม่ได้เบิ่งมือนั้นมันก็บ่แล้วเสียบนั่นบ่
เอ
นี่เด้ตัวนี้นะ
อ ได้นั่นแหละ
นี่เด้อ่ะ
เออได้อีดอกสุด
ตัวนี้งาม
ลองได้แบบ
ลองโหลดนะ
ลองได้ลองได้
ได้แล้ว ใส่
สีชมพูสาวนึงละสาวเรือหน่อยที่เฮาห่วย
โอ้ยบ่แม่นผู้สาวใส่ได้นะ
สาวเรือหน่อยแค่เราก็กล้าใส่
หน่อยก็ใส่เลยนะ
ก็เก็บแล้วได้
เดี๋ยวโดดมันนะยาเลือดนะ
ได้แล้วแต่ว่าตัวนั้น
ได้แล้ว เอาก็มีหมวก
เอ้า ก็มีหัวเคย
ได้
เอองามอยู่เด้
กักอยู่ได้
แต่ดำนาแล้ว
อืม
อืมเอาตัวที่นาหนึ่งลำนายล่ะจะสองโตนี่ หนึ่งลำนาเห็นเรียกงานเถื่อเนี่ยตัวนี้ก็งามอยู่เด้ ปล่อยขึ้นพี่ตัวไหนแล้วปล่อยเนี่ยจะได้ยักโตอยู่ บอมยักโตนั่นเนี่ย
ไล่เรากับคายสารเนาะ
บ่มีดอกรังแบบนี้
ไล่ไล่สกอตมีแต่ข่อยคนเดียวอยู่นี่นี่
บ่มี
โอ้ยมึงไม่ให้ไพ่ใหม่ลงไหวกูเลย เอาเด็ก
<laughs>
นี่แหละงานเรียบๆละ
ลายลายผู้ชายนะ
เออสร้างมางานเรียบ
อืม
คนชายแล้วยิ่งมือเกี่ยวกูมือมึงเลยเบิด
แม่นแล้วนะ
แต่ผู้ชายยังหนุ่มสิยังนี่ยังหนุ่มส่งผู้ชายได้ไหมนะบ่เกี่ยวกันดอก
นุ่งได้นุ่งเบิดนะ
เพราะแต่ข้ามาหนุ่มโลดอยู่ไปสอบว่ามันอย่าไปคิดว่าผู้หญิงผู้ชาย
สองบุ
เท่าเทียมกัน
สอง
ไม่ใช่ก็เสือจ้อย
พวกเนี้ย
ส่งบ็อกเซอร์ส่งบ็อกเซอร์เป็นผู้ชายเฮาก็ยังนุ่ง
อ่ะอ่ะ เสือธรรมดาตัวงามเลยนะเกิน
ลองโลดนะ มันมีกระดุมแม่นบ่เฮ้ย มีกระดุมบ่แม่นบ่
ดูติดเลยนาง
เออกระดุมติด <laughs> บ่บ่ยากกันน่ะก็ได้เด้อกระดุมมันติด กระดุมมันแกะออกได้เบิดนะ
งามเลยนะงามเรียบ
เออ
มันเรียบ <laughs> โซ่กี่โผล่จังหน่อย
เออก็ก็งาม
เอ
โมโต้พ้อดีแนวตั้งเลยนะ
ย บ่ดีแอวตั้งใส่กับสูงแอวสูงเนาะ
งาม
งาม
มาแบบได้ เลือกเอา
มันคือสิไล่ออกมาอย่างนี้
ควรเลือกพวกกระเป๋าได้ทางนี้นะได้ยักโซ่หรือยังเลยนี่นะ
จัก
บอสอิน
เออเพิ่นมักตัวนี้ให้เพิ่นเลือกตัวนี้ก่อน
กดชอบว่าอย่างเดียวได้ก่อนบโตได้ ก็หน่อย ชมพู่ งานเราก็ผับไปบี
อืม
ตัวเท่าไรอันนี้นะ
ตัวละร้อย
แต่ตลอดตอนนี้เราไทยก็ร้อยเก้าร้อยสิบ
อืม
เขาต้องได้เพื่อนมันบ่แม่นลาง
มันได้กันเลยแม่ เขาตำแหน่งมัน
นี่ว่านะฮอดบ่มีเวลาจับฮอดเสื้อผ้า
อันนี้เด้สะ
ตั้งแต่อันนั้นน่ะ
โลทลายคำพ้อง นี่นะเขายังสิคายอยู่นี่นะ
เอ้ยไกล
อืม จังหน่อยแม่ใหญ่มาเราว่างเราก็ไปขายอีกแหละ
เสืองามก็น้อยก็บ่
เราบ่ได้ยาก
อืม
น้อย
เอ้าเราไม่โตเราไม่ได้นี่นะได้เอาโลดห้ามมันต้องพ่อโตนี่นี่นะ
ลดหุ่นใส่เด้อพี่
ห่วยโดดเข้าไปเรือแต่กระดูกที่โดดไปเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> พ่อใหญ่เรื่องนั้นได้เห็นพ่อใหญ่เรื่องในเสือตัวนี้เนาะ
ย่างอยู่เด้อ
พ่อใหญ่เรื่องใส่ได้อยู่บ่
โอ้ย
อืม
แล้วเบิดกูโตแล้วบัดมันมาเนี่ยมัน แง่เบิด
เอาเวลาเขาเจ้ามาค้นนี่กันมันก็
ก็แม่นเลย
เฮาก็บ่สิมีเวลารีดเฮารีดแต่เฉพาะรีดนั่นแหละเนาะ ได้แล้วเว้ย สีชมพูนี่เฮ้ย ว้านั่นแหละสีสดใส
ลงมาดูนะแกะกระดุมมึงดูฮะ
เห็นอองตองเห็นอองตองเอาปลดกระดุมออกเฮ้ย
กระดุมของเรามึงดูฮะกับตัวนั้นตัวนี้จะได้ขึ้นกว่ากัน
โอ้ยมันไปหูบ่มันสอนกัน
เอ้ยเบิ่งหูตัวได้ขึ้นตัวได้บ่ขึ้นนะยังสิบ่
ว่ามันก็สีชมพูผิดแหล้วเนาะขึ้น
แม่นได้ มีอีได้สีหนึ่งฟองก็ว่า
มันมีสีฟ้าเฮ้ย
อยู่ใช้สีฟ้าอยู่ใช้เอามาดูหาสีฟ้า
สีฟ้า
เจ้านะ
นี่
บอรุ่นเดียวกันนี่
บ่
เสื้อตัวที่เจ้าถ่ายรูปส่งไปให้มังห้ามนางกระรุ่นนี่เลยแต่มาหักมันเป็นข้อคนละแบบละ
น่ะน่ะ
มีตัวห้ามนั่นน่ะ
สีชมพูอ่องตอง
เสือมันเสือแค่ยาว
อืมสีชมพูงามกว่า
มันเป็นตัวน้อยตัวห้าม
สีฟ้าเบิ่งบ่ สีฟ้าเบิ่งอีก
เบิ่งบ่
คือจิว่าไร
โอ้ยก็ได้ฮะแหละ
อย่าเนาะมันเป็นสาวโซสาวเลยมันบ่ได้ดอกมันเสือใส่สำน้อยนี่
ใส่
ย่างดาวนะลูกคนน่ะ
นางดาวน่ะเด่น
ได้ได้นี่ในมือเจ้านะได้
เนาะ
ฮะ
ตัวบักใหญ่เลยสิ
ได้ในมือพี่นะของมันเป็นเสือยุ่มเออ
ย่านะ มันคอที่มันสิตึงแห้ง
หมดตึง
นี่ตัวนี้ได้เบิ่งอยู่ ตัวบะซองกับบ่ได้ยังได้ตัวนี้
ตัวนี้เสือ ตัวนี้แหละงามเจ้า
นี่นี่เอาตัวนี้สั่น
ด่าหน่อยนะ
เออ
จะเจ้าไปให้ลาเอาตัวหนึ่งนะเคยมีแนะนำให้
เออ
ตัวไหน
ตัวนี้ก็งามเด้ มันไปเติมผู้สาวหน่อยได้นี่นะ
เออ เออ
ตัวยุ่มๆนะครับพ่อ จับตอนนั้นนะ
ต้นยุ่มยุ่มต้นไหน
แกนยุ่มคอยุ่ม
มันจะจำมีผม
บ้านสามน้องมีนะ
เอ อยุ่มยุ่มไรนะบ่
เออนั่นละย่างดาวตัวนะคนเฮาต้องมีเรือมียังกันแน่เลยเนาะ
เดี๋ยว
อืมแม่นเนาะ มันคนแก่
เลือกบ่ได้ต้องเลือก
อืม ขับรถ
นี่เด้อภาพเขาลงอันนี้มันทำกันเลย ภาพลงอันนี้จำบ่นะ นี่แหละตัวนี้นะ
อู้เขาค่อยมาขับมันหัววินทาง
อืม พอแล้ว จ้านะ ตัวนั้นแล้วเจ้านะ
มันมันคือบริสุทธิ์นี่
เอ้าจับสีดำบนบ้านเลยคือช่วงเก่านั่นแล้ว
แม่นบ่ คือ คือข่อยเอาให้มันบ่แม่นต้นนั้นเฮาว่าสิเอาน่ะ
อันนี้บ่ อันนี้อันนี้งาม
บ่ต้นหนึ่งอีก
ตัวมียังหูดเด้
บ่ต้นหนึ่งอีกนะ
ตัวใดอีกครับพ้อง ก็ตัวนี้แหละเลือกมันตัวนี้นี่คือได้สกอตมัน ตัวนั้นแล้วนั่นนี่นี่ในมือเราอยู่บ่ เจ้ามาหมักนะ
ดาวเนาะ พอ
แต่ว่าอย่าง ดูลงก็ได้
เออแห้งกับกวางไป
อืม
มันสุดแล้ว
ลงแห่งก็กว้างเลย
อืม โอ้ย
นี่เป็นเสือสาบแบบเป็นแบบ
ให้มันเลือกให้มันเลือกเองมันเป็นไรนะเป็นหมื่น
มานั่ง นี่เป็นเสือสาบเจ้าไปได้บ่ไปนะ
ใส่
เสือสาบช่วงแม่ได้เฮ้ยยังอันนี้นะ
สุดสุด นั่นต้นนั้นบ่แม่นสับบ่ต้นน่ะ
โอ้ว่าแม่นอยู่ตัวนี้นะ นี่เลย
เออ
นะ หนุ่มเย็นเย็น เดี๋ยวเจ้าเจ้าบอกลูกคนเลือกไหนงามด้วยนะ
ได้ เออ ก็งามแล้วสมัยก็
งามเลยตัวนี้กันดิ
อืม
คล้ายๆกับตัวเจ้าได้ได้อยู่ด้วยล่ะ ขาได้นิ่มตัวนี้กัน
เออแม่นมันผ่านี่มัน
มันหามันเป็นคอมันแตก
มีกระดูกเนาะยิบเขาล่ะยิบเขาจะน้อยให้เจ้าลงมาประกอบกัน ตัวดูตัวนี้ตัวบุญดูค่ะ ตัวบุญตัวกับตัวนี้ไปกลัว
เดี๋ยวอีกแล้วเด้อค่ะ
นี่นะส่งเจ้าอะไรกับตัวจะสั่งให้ความสื่อหายแบบแบบนี้
เออมันก็ไม่ยิ่งได้ทรงตัวนั้นได้
งามด้วยตัวนี้ลอยตัวนั้นโบจะปันใด
เออแล้วแต่ผู้มักได้เสื้อผ้าใส่ ใส่เอง
อืมข้อข้อพวกละบ่แลบ่เต็มแก้วเดี๋ยวนี้
ข้อแสกว่า
บ่งามนี่ตัวนี้ใครกลัวน้องตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็ตัวนี้งาม
อืม
น้องเบิ้งตัวนี้
เขียวเนาะ เขียวของ
นี่ก็บ่เสียแล้ว
มันบ่มีอันนั้นกระติ่งบ่ มีอยู่กระติ่ง
นี่ก็ได้สมัครโค
อืม
จุกเลยนะเดี๋ยวนี้
พอดีได้ลอย
จึก
นี่
<laughs> ก็ยังว่าติดกระติ่งอ๋อก็ยังว่ายังสิมากระตึกกระติกอยู่
มันอยากจึกมันก็มาจึกเลยพี่น้อง
<laughs>
อันนี้
นั่นเออ
เออ
มันก็พอดีเลยเฮ้ย
เอองามเลยลอยอันนี้นะ
อืม
อันนี้นะ
โอเคอยู่เฮ้ยตัวนี้
อืมงามตัวนี้นะงามกว่าตัวนี้
ครบแล้วบ้าบันนี้
อ่า ครบแล้วครบแล้ว
ครบร้อยแล้ว
งามกว่าตัวนี้ได้เท่าร้อยเอ้ย
โอ้ย อืม นะ
เบิดจนได้
เต้าเต้า ไหนหมดแอลเคิน
โอ้ย
เอาแบบเอาแบบบ่แต่บ่ได้ขอคำลามัน
ได้อยู่บ่ ได้อยู่ได้พี่เอ้ย
ได้แล้วแอลเคิน
เออ
แอลเคิน
แขนมันได้อยู่
แกนได้แต่แอลมันเคินหัวโค้งหน้ากับหลังสิได้รู้
อืม
เอาอีก ว่ามัน
เอาเอาแบบตัวตัวจะว่าหาที่ ตาลาย แดงแดงใหญ่ๆตากะโหลกเขียวๆ
แกนให้แอลเคินน่ะ แต่เคินลามไม่หนึ่ง
<laughs> เอาบ้านนี้ลูกค้าพับเองนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ
มีโปรพิเศษเด้ลูกค้าเราเอง
ลูกลูกค้าพับเองมีโปรพิเศษ
เดี๋ยว
<laughs> ซื้อหนึ่งแถมสองฮอดบ่มีแนวสิกินซ้ำ
คิดเอาเองแล้วพี่น้องลูกค้าจะกินยาอื่น
<laughs>
ถ้าหัวขึ้นกับผู้มีแล้วเท่านี้นะ
ลูก ลูกค้ามันมาเพิ่นก็พับให้เอง มาทวงไหมค่ะว่าโอ้เจ้าคือบ่พับเมียนดีๆห้องมันหลายคนมันยกเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้นั้นยกผู้นี้ยกเอามันก็เข้าไปนำกันอ่อมหล่อมเลยเนาะ
เสือเสือดำพอดอก
บ่ทอเสือดำเจ้าซ้ำ
แม่น
ก็
อืม
จางว่าว่าแต่ ทำบ่เสีย
บางที่ลอย
ระดับเอื้อยคืออย่างอย่างยังเนาะเอาลูก
มาน้ำบอกมันนี่นะ ข่อยเรียกกับเจ้าหันละทำแต่ว่าข่อยเอา เดี๋ยวค่ะ
งามอยู่กล้องมันไล่อยู่บางเกิน
ตรงนั้นนะหนูแดดแดดมันจะหอม
บางคนก็มักบางคนก็มักหนาได้บางคนก็มักบางได้
เวลาเฮาไปหามันหนีใส่บางๆเลยดาว
ผมเห็นดอกขนมเบี้ยมันแหมเด้มันตากแดดมันก็สีมันก็สีอันบ่แหม
อืม
หลังมันแตกคือ
อืม อันนี้ก็ย่างค่ะเป็นตัวน้อย
โอ้โห
บ่บ่บ่ไม่เงี้ยนะ
คือตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้ำเจ้านี่
เออ
เหมาะ
ใหญ่ใหญ่กลมๆหมดหลอนกับเพิ่น
อืม
ถ้ามึงมันต้องมาที่โต๊ะหมูกับสีดำนะดำหมดวะไม่ดำก็ดำหมดวะ
อืม
มาแล้วคนดำ
มึงดูหาได้ในสายลูกค้าแบบนี้บ่ มึงดูฮะ หาได้ในสายลูกค้านะ ลูกค้าบริการตัวเองโอ้ยโฟอดอีหลีแม่ค้ากะ
ซื้อเองใช้เองเนาะสบายเลย
<laughs> ซื้อเองขายเอง
เอง
<laughs> พับเองเมียนเองอีก
มันเห็ดเสน่ห์เกิดมาบ่ทันเคยเห็ดดอกแบบนี้
<laughs>
คือสิแม่น
บ่มักบ่สีเอิ่มเลิม <laughs> เอิ่มเติมสีชมพูอองตองอันนั้นกะ
ที่กระเทย
อืม
สีแดงอะไรเนาะ แม่แดง แม่แล้วตัวผา
อืม
แค่ตัวผาที่นาลุนะคือเพิ่นเลย
จังแหล้ว
นาลุนะ มันบ่มา
มันก็มีหลายแบบ
แม่แม่แม่ดีกว่า
แบบแพร่แพร่หนาแพร่บาง
จักบาทคิดแล้วบ่ ยัง อันนี้โจพิธีเพิ่น
ยังทันละจบ
โจบ่ อันนี้ยังเลือก
ยังนี่ยังเลือก
ผาลูกชายจะโต
เออให้แม่ใหญ่มาแล้วผ่าลูกไส้กัน อืม สีงูดินบ่นะ
ตัวใดก็อาเรื่อง
ตัวสิบห้าพันกีบ
โอ้ พอมันกิน โอ้ใจจริงเหรอ ที่บอกว่า
จักไงเรื่องกับเอาลายตัวอยู่ได้เนาะ
เอาอะไรตัวนึง
แม่นเนาะ ว่าไว้นี่เขาเจ็ดแปดตัวเลยได้
งามแท้ไหม
ว่าไว้อันนั้นอันนั้นอุดหนุนเฮานะ
นี่ล่ะตัวนี้มันมันสองทางขางดีตัวนี้หมดกัน
มันแพ้อันนั้นเนาะแพ้ดี ได้ผู้หญิงกับหนูมันโลดนะ
หนุ่มเจ้าหนุ่มหวนด้วยหนุ่มนอนหนุ่ม
เออบ่ได้ชนน้ำสูงผู้หญิงผู้ชายได้เดียวนี่
กันละวะตัวน้อยๆบ่
แม่น
บ่มันผ่าต่างกันแม่ อันนี้มันผ่าแบบหนึ่งเด้หนุ่มนอน บ่มันผ่าแบบนั้นก็มา
เออ
นุ่นสวยกันนะมันขอบใจอะไร
อุดหนุนซอยกัน
จบมาให้ลำให้รวย
แนมแจกแถม
แต่สามตัวขาเจ็บขาเส้นได้พี่น้องเลย
พี่น้อง <laughs> เส้นไม่ใหญ่มาเส้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะเส้นได้ให้ลูกชายหลา
ได้
เส้นได้ให้ลูกชายหลา งามบ่ เออบ่แม่นให้พ่อมันนำบ่
ก็แล้วแต่เขาของลูกเขา
<laughs> ให้เขาปันกันโลดบ่
สามตัว ปันกัน
ให้เขาปันกันเพิ่นน่ะเนาะ เอากันยีนกับสองร้อยเสื้อตากะโลเออเออ
เขาซื้อขายเขาซื้อขายสองร้อยเก้าคนนี้นะ
แม่น ก็มาฮอดเฮือนฮอดซ่านก็ส่ำนี่แหละเนาะ
ขายสอง อายุห้าสองร้อยห้าสิบสามร้อยรุ่นนี้นะ
แม่นไปเบิ่งโลดกันบ่เสื้อ <laughs> อันนี้
เสือกมากเลยนะ
เออ
เป็นนุ่งเองบ่
อืม
อืมนางอินหนูเองแหละ
นี่ตัวละร้อย
งามตัวนี้นะเราได้กระว่าลงมาเรียบ
อืม
งามได้เหม็นฮานามาโตนี้
เสื้อแฟชั่นก็ตัวละร้อยพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดยังมาอุดหนุนสาวลาวกันเนาะ
มวนแค่วันร้อยมาว่าทำ
แล้วก็ เสื้อแฟชั่นทุกยี่ห้อนะก็ ถือถือว่าตัวละร้อยเพิ่นนะสาวลาว
มันมีหลายยี่ห้อแต่ว่าเด้อ
โอ้ก็มีนะแล้วมีหลายอยู่ได้ มันมีแบบแบบ วัยรุ่นแบบ แฟชั่นวัยรุ่นแฟชั่นผู้ใหญ่ก็มีอีกได้
ได้บริโภคได้ละตัวนี้ละ
โอ้ยใส่ไปซื้อแล้วก็งาม
อ่าใส่บ่ถืออ่ะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาอุดหนุนเฮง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 รวยรวยรวยเนาะ
ถือไหม อุดหนุนช่วยกัน
อ้าว ให้ถือรถให้ถือเลขเด้อมื้อแลงเด้อ
ถ้าถือเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ ถือเดี๋ยวนี้ก็จ่ายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
<laughs> แม่นเนาะ
เลขใช่บ่
ใครออกใดออกไปได้ก็พอ
เหมาะ
กระสร้าง บ่ได้นางเอ้ยมันก็ดี แต่เขาก็เมีย
อืม
โตโห โหเสือนี่หาโตส่งตัวหนึ่งเป็นหก
อืม
ก็คุ้มค่าได้จ้ะละ
หกตัว
อืม
โอเคเขาขอบพระคุณหลายๆที่มาอุดหนุนเนาะ
อืม
หาบ่ได้แล้ว
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วตัวละร้อยนะ
ส่วนรุ่นนี้กับบ่มีดอกสับนี่
เออบ่มี
เจ็ดสิบขึ้นเมื่อ
บ่มี <laughs> ไป <laughs> อันนี้คือขาย
บ่มีดอกคือเก่าเหมือนเดิม
คือขายปกติ ขายปกติคือ ตามที่เฮาราคาที่เคยขาย
ตอนที่มันถึงเบิดมันขึ้นเนาะเขาซื้อตัวมาตะกี้มันเบิดคือสอง
แม่น แม่น ตอนน่ะก็ห้าสิบบ่
มันคือป้าย
อืมก็ขายแล้วมันยังลงให้นั่น
วันไข่ได้ก็ยังขึ้นที่ฮอต พันต่อล้าน
ว่าไอ้พันต่อล้านประเทศลาวเจ๊ง
เจ๊งบ่จักเด้
ผลิตประทัน
เจ๊งบ่เจ๊ง
<laughs> ผลิตจัก
ใบเดียว
บ่จักเด้
ผลิตอีหยังอ่า
มาเอาเป็นเซ็ต
ก็เสียได้แน่นะห้ามมันสิเปลี่ยนมาเปลี่ยนเงินเมียนเห็ดใส่กระดองมันก่อมันนี่ใส่เปลืองเงินบาทได้
เออเออแม่นแม่นช่วงช่วงเขาบาทละห้าแสนน่ะเขาแลกเมียนไปอันน่ะคอเมีย
เออ ห้ามห้ามท่านสองหมื่นนะ
น่ะ
ไปสิไปล้าน
เออท่านสองหมื่นหนึ่ง
มาเดือนนี้เจ้าอีกว่าสามมันบ่ลงเลย
ว่ายมันลง มันยังสิลงอีกได้
ว่าเบิร์ดเดือนที่บอกเพิ่นว่ามาอีกมันจะเปลี่ยนไปหายวันพ่อ
เออ อืม
หาล้านพ่อ
เขาสิบหาล้านบ่
หาล้าน
อืม
แต่แม่ว่าโอ้ย
ทอดบ่ อืม ปกติได้สามสิบ
สามสิบล้านก็สิบห้าล้าน
อืม
มันก็จะใครน้อยหน่อยมันจะใครน้อย
อืม
เงินบาทก็สามหมื่นแต่ต่อคือตอนในเดือนจะสี่สามหมื่นไฟเนาะ
อืมอืม
แต่ยังไข่เจ้าตกสี่ห้าหมื่นปกติถ้าเงินเราละสองหาหาหมื่นแล้วเนาะ
อืม อืมแม่นเนี่ย
ทำก็ได้แล้วได้แล้ว
ได้แม่เลยไปเลยนะ
แม่ใหญ่มาเตรียมสิไปขอลูกไผ่พี่น้องเอ้ยถ้ากินชีน
เนาะบางทีกินกินลาบหมูเดี๋ยวกินออมขี้เล็กเลยเนาะ
ถ้ากิน <laughs> ถ้ากินชีน
หาเมียมามีกอมขี้เล็กแต่บ่ฮ้อยเนาะนาง
ถ้ากินชีนน้ำแม่ใหญ่มาพี่น้องเดี๋ยวมีข่าวดีเขาก็สิบอกกล่าวพี่น้องอีกเถื่อเนาะ
มามากแล้วแต่เพิ่นคัดซีเมน
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ไอ้เศร้ารอคนน้ำมุงเนี่ยเด้อพี่น้องอันนี้ก็แม่ใหญ่เราก็มานั่งเบิ่งอยู่เนาะพี่น้อง
นั่งปลาปลาซอยบ่
อ่านั่งพับผ้าซอยเราก็ คือแม่ใหญ่มาเราก็สิได้
แนมนะเอ้ยยิ้มเมื่อกี้ มาสิเมื่อได้ค่ะมาท่านนี่ก็ดี
<laughs>
บ่เข้าใจ
ผูกงัวกับผูกกล้วยจ้องเพียงอยู่หั่นน่ะ
บางครั้งบางครั้งอยู่ใน บ้านคืออยู่หน้านี่
เลี้ยงงัวท่านลงมาตามตอนลงมา
เออ
เมื่อนี่ต้อง
มาคือบ่ได้ โอ้
เมื่อ
ได้มาทางเดียวกันอยู่ประหยัดสวยไหมค่ะ
<laughs> เออ ตัว
เดี๋ยวเจอไปกล้าบ่
เออ ประหยัดเลยไหมคะลืมตรง
เอาว่ากระเป๋า
ตรงไม่ใหญ่มากอะ
เขาอยู่หน้าในบนดู
อืมก็อยู่หน้าคนแหละ
มันก็ดำนะไห้ดำหน้าเลยเนาะ
ท่านในไทยกล้าท่านในพ่อมาข้ามจ้า
กล้ากล้าได้จักตาเลยเจ้านะ
จ้า
ตาหน่อยๆนะ
หกตาวะ
ห่างๆซะ
อืม
ของพ่อหน้าดอกกะนะ
ได้ลงไปดำนาพายซอยเขาอยู่
แม่น อืม
ตั้งมาดำแต่สะสมมาแล้วดำก่อนของนางพาย
เออ
ยังสมดำแล้ว
เออเออเออ
นางมีไฟเทียมแล้วล่ะ โอ้ยมีพวกก้อนขี้ไผ่อย่างไปเจ็บปตีเราก็โทษนำ
อืม